เปิดมาทำชิ่งหลุดมาตาอัวหลุดไม่ได้ยิงโอ้โหลูกนี้ยังขวางไว้ได้
จริงครับตรงนี้ของตาอัวครับเบียดเอาชนะมาแล้วยิงโอ้โหแต่มือแข็งมากนะครับจิรวัฒน์ ยิงตรงนี้ปุ๊บเซฟมือเดียวเลยครับ
เห็นเป้าขยับเห็นทางนฤบดินทร์แปดจังหวะแรกครับสุพนัทได้บรรจงนี่ก็ติดสมพรแล้วแถวสองอัศนีเคลียร์มาแล้วชนุกูลเคลียร์ต่อครับโอ้โห
เกียรติศักดิ์ดึงเข้าซ้ายเปิดมาเอ้าธานะจับแล้วบอลไม่เชื่องเท้าธานะคืนมาแล้วซัดด้วยซ้ายโดยเดแบร์ครับอีกทีทัศยะไม่ได้อีกครับ บอลมันหมุนออกหลังเตะมุม
โอ้โหโอกาสทองของราชบุรีเลยครับ
ทุ่มมาครับแล้วบอลโมงลูกนี้โอ้โหปัดข้ามคานนิดเดียวครับ โอ้ super save ครับบุญเกียรติโอ้จะเสียบคานเอา
เป็นอัสนาวีได้ทางฟอร์มเปิดเอาฉลับมายังไม่ยิงครับพยายามจะจ่ายลูกนี้แต่ยังได้มาเทค2โอ้โหปัดเอาไว้ได้ครับเอทริสตามมาเจอบอลพอดีครับ เนี่ยครับโดนตามินัสดักได้แต่โอ้โหวรชิตเข้ามาเร็วกว่าใครนะครับ